เมื่อในบางครั้งที่ฉันนั้นเหงาและฉันเสียใจ คิดไปเองว่าน่าจะมีใครที่อยู่ข้างกัน คนที่คอยมองมาสบตาให้ใจฉันสั่นเศร้าด้วยกันในวันที่ฉันผิดหวังร้องไห้ แต่เมื่อฉันนั้นได้คิดถึง รักที่เคยผ่านไปแล้ว ทุกๆคนเข้ามาและจากไป เกิดคำถามที่หัวใจที่เคยได้รักใคร มันคืออะไร เมื่อในวันนี้ที่ฉันไม่มีใครอยู่ แต่ฉันก็ยังคงอยู่ คิดแล้วดีใจ ที่เคยได้รักเท่านั้นมันก็ยิ่งใหญ่และฉันก็ไม่เสียใจ ฉันคิดอย่างนั้น
ต่ออีกได้ไหมครับกำลังอินเลยครับแม่โอ้โหสุดยอดเลยนะฮะสวัสดีพี่มินครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหก่อนอื่นถามก่อนเลยดีกว่าหลายคนสงสัยว่า Green Light Project เนี่ยคืออะไร
มันมาจากคำว่าไฟเขียวค่ะ
ทำไมหรอ
ก็เหมือนพี่กฤษกฤษณาวารินที่เป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็จะไฟเขียวให้กับศิลปินที่อยากจะมีงานของตัวเองหรือว่าอย่างของของมิ้นเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ทำงานเพลงที่เป็นแนวที่ตัวเองไม่เคยร้องมาก่อน
ครับ
นี่ก็เลยได้ออกมาเป็น
อืม
Green Light Project ค่ะ
โอ้โหนะฮะเห็นว่าโปรเจกต์นี้นี่มีศิลปินมาร่วมกันเพียบเลยมีใครบ้างครับ
ใช่ ก็ตอนนี้มีมิ้นแล้วก็ต่อไปก็จะมีศิลปินหน้าใหม่แล้วก็มีศิลปินหน้าเก่าอย่าง
ครับ อย่างเช่นที่รู้จัก
อ่าพี่พี่โอฟูตอง
พี่โอฟูตองโอ้โห
อ่าจะมาทำโปรเจกต์เดี่ยวในอันนี้ด้วย
ครับผมน่าสนใจเลย
แต่ตอนนี้ยังประกาศรับอยู่นะคะ ใครที่สนใจก็ส่ง demo มาได้
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอทเวิร์ดแก๊ง
อ๋อ
ดอท คอม ค่ะ
ครับผมส่งมาเลยก็คือวงอินดี้แนวไหนก็ได้เดี๋ยวลองมาดูว่าเข้ากันหรือเปล่ากับ
ใช่
Green Light Project นะครับโอ้โหงานนี้นะอ่ะแต่ว่าพูดถึง
ถูกค่ะค่ะ
เอ็ม วี ของพี่ดีกว่าฉันคิดอย่างนั้นนะฮะเพลงนี้บินไปถ่ายไกลถึงญี่ปุ่นนะฮะเป็นไงบ้างพี่
ดันด้นค่ะดันด้นก็เหนื่อยค่ะ เหนื่อย แต่ก็คุ้มค่าที่ไปค่ะ
ภาพสวยไหมพี่ที่ญี่ปุ่น
สวยมากค่ะแล้วก็ตอนนั้นไปแล้วก็มีซากุรงซากุระอะไรอย่างงี้
ครับผม จริงบ้านนั้น เอ็ม วี ภาพมาต้องสวยแน่นอน
ฟ้าหล่นแล้วนะ
นะฮะไม่เป็นไร
<laughs> สวยค่ะสวย
ครับ โอ้โหนะฮะเดี๋ยวติดตามกันได้นะผมเชื่อว่า
ค่ะ
Green Light Project น่าจะโดนใจกับคนที่ชอบฟังเพลงเพราะๆแน่นอนเพราะว่ามีหลากหลายแนวด้วยนะฮะ
แน่นอน ใช่
อ่ะอยากจะโหลดอยากจะเอาเป็นของตัวเองเนี่ยทำไงพี่
ก็ดอกจัน สี่เก้าหกเก้า กดรหัส
ครับ
แปดสอง ได้เลยค่ะ
รหัสแปดสองนะฮะดอกจันสี่เก้าหกเก้านะจ๊ะอ่ะแต่ว่าตอนนี้นะฮะผมมีงานจาก Green Light Project หนึ่ง
หนึ่ง
นะฮะโอ้โหเป็นรุ่นพี่ที่เรียกว่าโด่งดังจากโปรเจกต์นี้เลยนะ
ใช่
สำหรับพี่บอย Peacemaker นะครับตอนนี้เพลงที่ดังล่าสุดของเขาเพลงนี้ครับผมการเปลี่ยนแปลงครับ